ในที่สุดก็เสร็จสักทีนะครับ กับงานปะผุหลังคา Cefiro นะครับ แล้วก็เก็บสีรอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของงานกันเลยครับผม nissan cefiro a33 นะครับผมคันนี้นะครับ เข้ามาเก็บสีรอบคัน เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ ด้วยสีนกแก้วเต็มระบบนะครับผม แล้วก็เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องหลังคาสนิมขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นปัญหายอดฮิตจริง ๆ ของรถรุ่นนี้นะครับผม ที่ตอนแรกมาเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นจากการที่ว่าของเดิมโรงงานเขาใช้เป็นกาวที่มีกรดนะครับ มันเลยทำให้ตรงคานที่เป็นแนวคานเนี่ยผุขึ้นมานะครับผม เลยทำให้ต้องมานั่งปะผุกันนะครับ แล้วก็เคยไปทำมาแล้วก็ไม่จบนะครับ ก็เลยมาทำอีกรอบหนึ่งที่เรานะครับผม เราก็เลยทำการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุให้นะครับ ตามที่เคยถ่ายลงไปแล้วไปให้ดูนะครับผม ก็เสร็จออกมานะครับ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ สนิมหายไปหมดเลยนะครับผม เหลือแต่ความเงานะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของงานกันบ้างนะครับ ตัวรถนะครับผมตอนที่มานี่ ตัวรถเนี่ยรถค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของนี่ดูแลดีมากเลยก็คือ แค่มีปัญหาเรื่องหลังคาเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยมาเก็บสีใหม่นะครับ แต่ทำรอบนี้นี่จัดเป็นสีนกแก้วเนี่ย ก็จะได้ความเงาที่ฉ่ำลึกกว่าเดิมนะครับ แล้วไฟหน้าลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนใหม่เพื่อให้เข้ากันกับ สีที่ใหม่นะครับ เลยทำให้รถคันนี้ดูใหม่ขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แค่เปลี่ยนแค่ไฟหน้าแค่นี้ ใหม่ขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวถ้าใครนึกไม่ออกว่ามันใหม่ขึ้นมากยังไงลองไปดูคลิปที่ผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับ คลิปวันแรกที่เข้ามานะครับผม เนี่ยนะฮะแล้วตัวกันชนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทำการจัดทรงให้นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับรถอายุไม่น่าต่ำกว่า 20 ปีนะครับคันนี้ เอามาทำสีดีๆนะครับ กลับมานี่สวยน่าใช้นะครับ กว่ารถใหม่นะครับ ผมเนี่ย ดูดีมากๆเลยนะครับอะไหล่ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นอะไหล่เดิมทั้งหมดนะครับ ที่ผมบิ้วขึ้นมาให้นะครับนี่นะ เก็บขอบเก็บสีให้นะครับ ไม่มีขอบสีไปเลอะตามขอบนะครับ เนียนสุดๆครับ ตรงนี้เสร็จออกมานี่ก็คือเหมือนย้อนเวลากลับไปนะครับ วันแรกที่ซื้อมาเลยนะครับ ผมนี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยิ่งเดินดูยิ่งชอบนะครับ รุ่นนี้ เงาดีจริงๆครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ เห็นผลงานแล้วจะชอบกันนะครับสำหรับรถสีดำนะครับ ถ้าทำสีนกแก้วก็จะได้งานประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับใครที่ขับรถรุ่นนี้อยู่แล้วมีปัญหาเรื่องหลังคาสนิมขึ้นนะครับ ก็มาแก้ที่เราได้เลยครับ เดี๋ยวเราจัดการจบให้นะครับ แล้วก็จะได้รถแบบนี้กลับไปบ้านครับผม เดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ